สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีไอเดียการทำกระถางปูนจากกางเกงเก่ามาฝากท่านผู้ชมนะครับ เห็นสวยๆอย่างนี้ทำจากกางเกงเก่านะครับผม มาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามา diy กระถางปูนทำจากกางเกงเก่านะครับ มาครับมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้ปูนหนึ่งขันครับ ปูนเปลือยๆเลยนะครับ ผสมน้ำให้เข้ากัน อันนี้ผสมแบบเละๆเลยครับ เป็นน้ำเลยครับ แล้วก็นำกางเกงที่ได้มานะครับ ไปคลุกเลย คลุกให้ทั่วเลยครับ ให้ตัวปูนเกาะที่เนื้อกางเกงดีๆเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะนำทรายเข้าไปใส่ด้านในครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเยอะๆให้เต็มกางเกงเลยครับ นี่นะครับ ก็ใส่จนเต็ม ผมจะพับขอบกางเกงลงนิดนึงนะครับ ทำแบบนี้เลย ส่วนผสมของปูน ผมก็จะใช้ ทรายหนึ่งขันนะครับ แล้วก็ปูนสองขันนะครับ เป็นส่วนผสม ก็เอาปูนที่ได้นะครับ นำมาพอกให้ทั่วตัวกางเกงของเราเลยนะครับ ตัวนี้ก็พอกไปหนาๆหน่อยนะครับ กันการแตกร้าว แล้วก็จะได้แข็งแรงนะครับ พอกไปทั่วเลยครับ ทีนี้เราก็ทำการ ตกแต่งนะครับ ให้สวยงามให้ให้เรียบครับ นี่เลยครับ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะขีดเส้นนะครับ เป็นรูป กางเกงนะครับ ขีดเป็นรอยริ้วเส้นไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทาสีภายหลัง นี่เลยนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้หนึ่งวันหรือหนึ่งคืนครับ หลังจากที่ทิ้งไว้แห้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะพลิกด้านนะครับ ตัวนี้เราจะไปทำก้นกระถางกันก่อนนะครับ เพราะว่าก้นกระถางของเรายังไม่มีรูระบายน้ำเลยครับ ก็จะเอาทรายออกนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพลิกคว่ำแล้วก็เอาปูน ใส่ทำรูระบายน้ำครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็ผสมปูนนำมาใส่ลงไปครับ แล้วก็ ท่อ พี วี ซี มาทำรูระบายน้ำครับ สองฝั่งครับ ทั้งสองขากางเกงของเรา ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งครับ ประมาณสองชั่วโมงก็แห้งแล้วครับ ตัวนี้ ผมก็ปล่อยทิ้งไว้สองชั่วโมง หลังจากที่แห้งแล้วเราก็นำทรายออกได้แล้วครับ ตัวนี้ก็นำทรายออกให้หมดเลยครับ พอเอาทรายออกแล้วนะครับ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับ อยู่ในราวๆประมาณ ไม่เกินห้ากิโลครับ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำไปทำสีครับ นี่นะครับ ด้านในมีรูระบายน้ำสองรูนะครับ มาครับ มาเริ่มทำสีกันเลยครับ สีที่ลงก็จะเป็นสีขาวก่อนนะครับ สีขาวทาให้ทั่วเลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้สีน้ำเงินนะครับ มาทำกางเกงครับ เราได้ขอบเส้นแล้วก็ลงสีให้ทั่วเลยครับ นี่ สวยไหมครับ ลงสีเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาทำลวดลายกันแล้ว นี่นะครับ ก็จะวาดเป็นรูปกางเกงในผูกโบครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นำต้นไม้มาปลูก ก็จะได้กระถางที่ทำจากกางเกงเก่าๆนะครับ ออกมาเป็นกระถางสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ